สวัสดีครับ มาพบกับบ่าวโหลนครับ มาเบิ่งต้นไม้อีกชุดหนึ่งครับ ที่ปลูกไปแล้ว แล้วก็ถึกฝนไปนำเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนตอนนี้ก็ยังรินแม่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 อยู่ครับ <laughs> ภาษาบ้านผมแม่แม่ ยังปล่อยๆ อยู่ครับ พายุเข้าอีกแล้วครับ พอดีผมได้ปลูกถิ่มไว้เมื่อวานนะครับ ฟ้าวๆ บุกท้องกลางสายฝนถิ่มไว้ ตอนนี้ก็ยังรินๆ อยู่หรอกครับ ฝนก็ได้ อันนี้ยังปลูกหมด เดี๋ยวหากระถางน้อยๆ ใส่ไว้ครับ เพราะว่ามันเบิ่งแล้วบ่ทรงคือครับ ในถ้วย ในแก้วกาแฟนี่ครับ ผมก็เลยเปลี่ยนลงถุง ในสไตล์ของผมครับเนี่ย เพื่อให้มันใหญ่ มันจะปล่อยให้มันใหญ่ ส่วนอันนี้ก็ อันนี้นกคาบมาให้แล้วครับ <laughs> เบิ่งไปนำกัน จักสิรอดสิยัง บ่ได้ซื้อเม็ดมาปลูกครับ ไอ้สนใบพายครับ ถืกฝนเมื่อคืนนี่ก็ใบซื่นๆ จักหน่อย จักนกมันคาบมาทางใดดอกครับ อาจจะต้นข้างบ้าน ชุดหนึ่ง ชุดนี้นะเขียวแล้ว ได้เกือบเดือนแล้วมั้งครับชุดนี้ ปลูกไว้ ห่อนี่แตกยอดแล้วครับ เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้า หลังจากเขาย้ายมา เริ่มแตกยอดมาแล้ว ย้ายไปเป็นเดือนแล้วครับ ขนมาได้แต่ต้นสองต้น ฟ้า ถึกฝนนำ เริ่มถึกฝนถึกแดด เริ่มแตกใบครับ อยู่หม่องเก่ามันบ่ค่อยถึกแดด เฟื่องฟ้ามักแดดครับ มีหยังหลายแล้วครับ พาเบิ่งการเปลี่ยนกระถาง เอ้ย บ่แม่นเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนจากนี่ให้มันใหญ่ครับ เร่งโต เร่งโต ใหญ่ ตอนปลูกบ่ได้ปลูกเบิ่ง ไผก็ปลูกเป็น ตัวนี้ผมบ่ได้แกะตุ่มแกะหยังดอก ปลูกยัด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 ลงไปแล้วสุด บัดยามเฮาอยากได้ เฮาจะจง ต้องมีต้นไม้เปลี่ยน เวลามันตาย มีหลายก็มีหน่อยครับ อีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งก็ต้อง ชุดนี้ต้องหา หรืออาจสิไว้จั่งซี้ ไว้จั่งซี้บ่ได้ครับ มันแห้ง เบิ่งทรงแล้วครับ บ่ถึงน้ำ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนลง บ่ถุงกะ ต้องเป็นกระถางใส่สัก 3 นิ้ว 4 นิ้วอะ กระถาง 8 นิ้วผมหมดแล้ว นี่นะครับ ก็สิมีส่ำนี้แหละครับ มาเปลี่ยนจากกระถางมาให้เป็นถุง เร่งโต เร่งโต แบบฉบับบ้านๆ ครับ เตรียมพร้อมไว้ เฮ็ดบอนไซต่อไปครับ สวัสดีครับ